ค่ะ
ชื่อเพลงสุด
สุดหัวใจ
หัวใจนะครับอยู่ใน
ค่ะ
อัลบั้มนะครับบทเพลงเทิดพระเกียรติคีตามาลัยเทิดไท้พระพันปีนะครับ
ค่ะ
โครงการนี้นะครับเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับแล้วก็รายละเอียดของบทเพลงต่างๆนะครับมี10บทเพลงครับก็จะยกตัวอย่างกันฮะในบางบทเพลงนะครับให้ท่านผู้ฟังได้
ค่ะ
รับฟังกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้พูดคุยกันครับกับพันตำรวจเอกศุภชัช เปี่ยมมนัสอุปนายกสมาคมนักเรียนเก่าภปร.ราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับคุณทรงพลและคุณสันพรครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะท่านคะอยากจะให้ท่านช่วยเล่าถึงที่มาของโครงการบทเพลงเทิดพระเกียรติคีตามาลัยเทิดไทยพระพันปีให้คุณผู้ชมทางบ้านคุณผู้ฟังทางบ้านได้ทราบกันสักนิดค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับผม ในฐานะที่เป็นอุปนายกสมาคมนักเรียนเก่าภปร.ราชวิทยาลัยนะครับ ก็ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในความสัมพันธ์ระหว่างที่มาที่ไปของ
ค่ะ
สมาคมกับบทเพลงนี้
ครับ
จะขอเล่าเกริ่นนำในเรื่องของ ประวัติของโรงเรียนนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โรงเรียนของภปร.ราชวิทยาลัยของเราเนี่ย เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2442 นะครับโดยมีพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชประสงค์ให้จัดตั้งโรงเรียน Republic School แบบอังกฤษนะครับซึ่ง โรงเรียนนี้ก็จะผลิตบุคลากรออกมารองรับเพื่อปฏิรูปการปกครองแผ่นดินในสมัยรัชกาลที่ 5 ครับ ซึ่งพระราชทานนามว่า โรงเรียนราชวิทยาลัยหรือ King's College ครับ
ค่ะ
ครับ
ในรัชสมัยต่อมา สมเด็จพระสมัยพระสมเด็จพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ท่านทรง รับโรงเรียนราชวิทยาลัยให้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ ซึ่งตรงนี้ มีนักเรียนเก่าที่จบออกมามากมายซึ่ง ในสมัยนั้นเนี่ยรับได้การรับใช้แผ่นดินมามากมายครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ มีความเป็นมาในตั้งแต่ โบราณแล้วครับแล้ว จนมาถึงสมัยรัชกาลที่ 7เนี่ย ก็ได้ตั้งชื่อว่าโรงเรียนราชวิทยาลัยเนี่ย ที่เราได้ตั้งมาตั้งแต่แรกเนี่ยเป็น โรงเรียน วชิราวุธวิทยาลัยโดยรวมยุบรวมกับโรงเรียนมหาดเล็กหลวงและเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยครับ
ครับ
จนมาถึงรัชสมัยรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จ พระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมราชบพิตร ได้ทรงให้จัดตั้งโรงเรียนขึ้นมาใหม่ เป็นโรงเรียนตั้งชื่อโดยท่านพระราชทานนามว่าโรงเรียนภปร.ราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับ
ในสมัยรัชกาลที่ 9 ครับ
ค่ะ
ครับ ฮะ
ก็ ในสมัยที่ตั้งมาเป็นก่อตั้งมาเป็นภปร.ราชวิทยาลัยเนี่ย ก็ได้มีการเรียนรู้หลากหลายสาขาวิชานะครับซึ่งนักเรียนที่จบออกมาก็เข้าสู่ทุกวงการ เป็นนักราชการเป็นนักการเมืองเป็นนักธุรกิจ อาจารย์มหาลัยแม้แต่วงการบันเทิงดนตรีก็ยังมีอยู่ซึ่งยกตัวอย่างได้อย่างเช่นคุณพงษ์พงษ์สนิทวงศ์นยาผู้เริ่ม
ครับ
โครงการคีตามาลัยเทิดไท้พระพันปีหลวงนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ได้มีบทบาทในการแต่งทำนองประพันธ์เพลงเนื้อร้องเรียบเรียงดนตรีทั้ง นะครับซึ่งเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนภปร.ราชวิทยาลัยนะครับในรุ่นที่11นะครับ
ฮะ
ตรงนี้
ค่ะ
สำหรับความผูกพันของโรงเรียนที่ถามมา โรงเรียนภปร.ราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ย
ครับ
กับสมเด็จพระพันปีหลวง ท่านทราบไหมว่า พระพันปีหลวงเนี่ย ได้มีพระอัยกา หรือสมเด็จปู่ ของสมเด็จพระพันปีหลวงคือ
ครับ
พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระจันทบุรีนฤนาถ พระองค์คือผู้สนองบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ตั้งโรงเรียนราชวิทยาลัย ในสมัยรัชกาลที่ 5นะเมื่อครั้งที่
ครับ
ท่านเสด็จมาเปิดโรงเรียนนะ ได้พระราชดำเนินเปิดโรงเรียนสมเด็จพระพันปีหลวงได้พระราชทานสิ่งของต่างๆมากมายให้แก่โรงเรียนของเรา
ครับ
ค่ะ
สำหรับโครงการเพลงคีตามาลัยเทิดพระพันปีหลวงเนี่ย สมาคมนักเรียนเก่าภปร.ราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้เข้ามาสนับสนุนการทำงานของคณะทำงานเพื่อให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงด้วยความตั้งใจของคณะทำงาน ตามที่ตั้งใจไว้ โดยถวายให้กับสมเด็จพระพันปีหลวงเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน
ครับ
ซึ่งโครงการเทิดพระเกียรติคีตามาลัยเทิดไท้พระพันปีหลวง คุณพงษ์พงษ์สนิทวงศ์นายาเป็นศิลปินปาธรแห่งชาติ ในปี 2560 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นนักเรียนเก่าภปร.ของเรา ท่านได้ทำบทเพลงนี้ไว้10 เพลงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ในสมัย รัชกาลที่ 9 เนี่ยก็ได้ทำโครงการหลายโครงการนะครับ เป็นเพลงอย่างเช่นเพลงบรรเลงของพ่อ
ครับ
อัลบั้มชุด HM Blue ท่านก็ได้นำบทเพลงพระราชนิพนธ์ รีลันส์ ดนตรีใหม่ ซึ่งเป็นโครงการหรือโครงการนิทานแผ่นดิน ที่เล่าความเป็นมาของพระราชา กับพระเจ้าแผ่นดิน
ค่ะ
หรือการแสดง musical พระมหาชนก The Phenomenon Light Show นะครับ
ครับ
ซึ่งยิ่งใหญ่มาก ทั้งหมดทำเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 แต่สำหรับพระพันปีหลวง มีความผูกพันกับโรงเรียนภปร.อย่างมาก จึงได้มีการประพันธ์เพลง ทั้ง10บทเพลงนะครับซึ่งความหมายของเพลง ที่ได้ประพันธ์ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ทำนอง ก็ เป็นเรื่องของพระราชกรณียกิจของพระพันปีหลวง
ครับ
ทั้งสิ้นเลยครับทุก ภาคทั้ง4ภาคของประเทศไทยที่ท่านได้ไปทรงท่านทัพทรงได้ ทำไว้ให้กับ ประสบนิกรชาวไทยครับ
ครับ
ค่ะ อยากให้ท่านช่วยเล่าถึงรายละเอียดค่ะยกตัวอย่างสักนิดก็ได้ค่ะแต่ละบทเพลงเนี่ยมีรายละเอียดในบทเพลงยังไงบ้างคะ
ครับแต่ละบทเพลงที่ ได้ แต่งขึ้นมาเนี่ยทั้งหมด10บทเพลงเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ผมเชื่อว่า ความหมายของคนที่ตั้งใจแต่งเนี่ย แต่งเพื่อให้ ประสบนิกรเพื่อประชาชน แล้วก็ คนรุ่นเราหรือรุ่น ต่อไปเนี่ย ได้รับทราบถึงคุณงามความดีที่ท่านได้ มอบให้กับประชาชน
ครับ
ค่ะ
นะครับทั้ง10บทเพลงเนี่ย ผมอยากจะยกตัวอย่างสัก บทเพลงที่ผมว่า ไพเราะมากคือสุดหัวใจที่ ขับร้องโดยคุณกัญญารัตน์ อุยสุวรรณ
ครับ
ประพันธ์โดยคุณศรีจิตรานานานุกูล เรียบเรียงโดย คุณรัชกรโกมล
ค่ะ
ซึ่งเป็นการถ่ายทอดความรักและความผูกพัน ที่พระสงฆ์นิกรชาวไทยมีต่อ สมเด็จพระพันปี ผ่านมานะครับมองในมุมของราชการ ที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับตรงนี้
ครับ
ก็ถ่ายทอดมาได้ดีมากครับและอีกหนึ่งบทเพลงก็คือ
ค่ะ
บทเพลง ปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ ขับร้องโดยดลชัยบุญยรัตนเวชนะ ประพันธ์เรียบเรียงโดยคุณพงษ์พงษ์สนิทวงศ์นายาน เป็นเรื่องของเกษตรแผ่นใหม่แผ่นดินเป็นเรื่องของเกษตรแผ่นใหม่แผนใหม่นะโทษทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เกษตรแผนใหม่เป็นการปลูกข้าวตามแนวพระราชดำริ และการรักษา องค์ความรู้ภูมิปัญญาประเพณีท้องถิ่น ตรงนี้ก็เป็นบทเพลงที่ไพเราะ ยิ่งเป็นเพลง ที่เกี่ยวกับ ศูนย์ศิลปาชีพ นะครับก็ยิ่งมีหลายสองบทเพลงที่เพราะๆอย่างเช่นเพลงไหมแพรวา
ค่ะ
ครับ
อันนี้คุณดลชัยบุญยรัตนเวชก็เป็นผู้ขับร้อง ประพันธ์โดย คุณพานุเทสศิรินะครับเรียบเรียงนะครับ
ครับ
แล้วก็ คุณพงษ์พงษ์ก็เป็นคน แต่งเนื้อทำนองนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผ้าไหมแพรวาที่สมเด็จพระพันปีทรงประถมจนกลายเป็นราชินีผ้าไหม ไทยที่เลื่องลือทั่วโลกเลยครับ
ครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างของบทเพลงที่ ท่านได้ ประพันธ์ไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็ นำพระราชกรณียกิจของพระพันปี มาแต่งเป็นบทเพลงให้พวกเราได้ฟังกันครับ
ครับซึ่งโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็ได้มีบทบาทนะครับในการสร้างสรรค์บทเพลงเทิดพระเกียรติคีตามาลัยเทิดไท้พระพันปีนะครับที่ได้นำเสนอบทเพลงที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆนะครับที่ซาบซึ้งประทับใจพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะครับที่เป็นที่จดจำของปวงชนชาวไทยผ่านบทเพลง10บทเพลงเหล่านี้ครับ
ค่ะ
เอาละครับบทเพลงเหล่านี้ครับ10บทครับ
ครับ ก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เราเนี่ยจะต้องนำบทเพลงที่ ประพันธ์ทั้งหมดเนี่ย เพื่อเผยแพร่ขยายให้
ครับ
ประชาชนทั่วประเทศได้รับฟังกันได้รับทราบถึง พระราชกรณียกิจของท่านนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งช่องทางทุกช่องทางที่เราได้ สื่อสารออกไปประชาสัมพันธ์ออกไปเนี่ย มีทั้ง ทางวิทยุโทรทัศน์ทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ได้รับการสนับสนุนจาก พรรคพวก นะครับและบริษัท ต่างๆที่เราสนิทเนี่ย
ค่ะ
ได้สนับสนุนจัดทำเป็น ตัมไดนะครับ
ครับ
บันทึก เป็นการบันทึกเสียง พิเศษนะครับอย่างดีนะครับ เพื่อที่จะ นำ แพ็กเกจนี้ ไปมอบให้กับโรงเรียน แล้วก็ สถาบันต่างๆแล้วก็
ครับ
หน่วยงานราชการที่ จะต้องนำไปเผยแพร่ เพลงบทเพลงต่างๆให้องค์กรแต่ละองค์กรได้รับฟังกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งในแพ็กเกจนั้นเนี่ยก็จะมีภาพวาด ประมาณ 5-6 ภาพเป็นภาพ ของพระพันปีหลวงนะครับเป็นภาพวาดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามมากเป็นศิลปิน ที่หลายท่านที่ท่านได้ นำภาพมามอบให้แล้วก็ได้พิมพ์ภาพ รวมอยู่ในแพ็กเกจนี้แล้วก็มอบให้กับ ผู้ที่เกี่ยวข้อง สถาบันโรงเรียนอะไรต่างๆที่เราตั้งใจไว้นะครับ
ครับ
และสื่อมวลชนพี่น้องสื่อมวลชนด้วย
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนซึ่งทั้งหมด นี้ไอ้ที่สนับสนุนมาเนี่ย เรา ในฐานะที่ เป็นองค์กร สถาบันที่ผูกพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับคือ สมาคมนักเรียนเก่าภปร.และวิไลเนี่ยก็รับ
ค่ะ
เป็น ตัวกลางที่จะ ดำเนินการในเรื่องพวกนี้ครับ
ครับ
แล้วก็
ค่ะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ก็นำมาใช้ ในการที่จะมาผลิต ตำไดแล้วก็แพ็กเกจนี้ เพื่อที่จะนำไปแจกจ่าย
ครับ
โดยไม่มีการจำหน่ายทั้งสิ้น
อืมครับ
นะครับ โดยไม่มีการจำหน่ายทั้งสิ้นซึ่งตรงนี้เราก็คิดว่า น่าจะ เป็น ส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ ประชาชนพี่น้องชาวไทยเนี่ย ได้ รับทราบถึง พระราชกรณียกิจของพระพันปีครับ
ครับ
ค่ะ
10บท
ที่ได้ทำให้ประชาชน
ครับ
ครับ
ครับท่านครับพี่น้องประชาชนที่อยากจะหาชมหาฟังเพลงเหล่านี้นะครับอยากได้ทำไรหรือว่าอยากจะ ติดต่อสอบถามเนี่ย จะต้องติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้างฮะ
ตรงนี้เรามีเว็บไซต์ซึ่ง เราอยู่ใน YouTube ก็มีหมดเลยครับ
ครับ
ให้เข้าไปแล้วก็
ค่ะ
ให้พิมพ์ชื่อครับว่าโครงการ คีตามาลัยพระพันปีเนี่ยก็จะขึ้นเลยครับ แล้วก็หรือพิมพ์ชื่อคุณพรหมพงศ์สนิทวงศ์ณ
อืม
อยุธยาเนี่ยก็จะขึ้นเลยครับ
ค่ะ
หรือเข้าไปในเว็บของ โรงเรียน สมาคมนักเรียนเก่าภ.ป.ร.ราชวิทยาลัยก็ขึ้นเลยครับมีอยู่ในโซเชียลทั้งหมดครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วท่านสามารถจะ search ฟังได้ ในโซเชียลได้เลยครับ
ครับครับเอาละครับทางรายการครับขอบคุณท่านมากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณจงพลและคุณสันพรครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพันตำรวจเอกศุภชัชจ์ เปี่ยมมนัสอุปนายก สมาคม นักเรียนเก่าภ.ป.ร.ราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
ค่ะ